เนี่ยช่วงมันชูดดีอะ ตอบสนองต่อเนื่อง ติดเท้าท้ายพายุ อีกทีหนึ่ง โอเค JAZZ GK นะฮะ คันนี้ up step ท่อไปแล้วนะฮะ คันนี้ก็มาจูน ECU เดิมนะฮะ กับ tuner หน้าเก่านะฮะ ฝีมือใช้ได้ คนอะไรไม่รู้จูนได้ยันซุปเปอร์คาร์ อีโคคาร์ก็จูนได้ เดี๋ยวลองไปดูนะฮะว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับคร่าวๆ นี่นะฮะ เรามาดู JAZZ GK นะครับ อย่างแรกเลยปลด limit นะฮะ ปกติแล้วจะติด limit ตรงนี้อยู่นะฮะ ปลดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะที่ขวางหน้า โห คันนี้ถือว่าที่สุดของ JAZZ GK แล้วนะ เป็นตัวท็อปสุดๆในโลกเลยนะฮะ มี Paddle Shift มี Cruise Control มีปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัย แอร์ดิจิตอลโอ้วิทยุก็จะดีกว่ารุ่นทั่วไปนะฮะ ชาร์จแล้วชาร์จยาวนะฮะ ซี วี ที ไม่ได้เล่นเกียร์นะ เดินไม่หนักแต่เดินไม่หยุดนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวคันนี้ไปเปลี่ยนน้ำมันนิดหน่อยนะ ให้เป็น อี แปดสิบห้า ก็จะแรงกว่านี้อีก ตามนิสัยเกียร์ ซี วี ที ท้ายเดินลึกๆรัดเข็มขัดก่อนเพื่อความปลอดภัย จริงๆ อาร์ทอซิ่งจูนได้ทุกรุ่นนะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่แต่ยุโรปนะฮะ อีโคคาร์ก็จูน ดีเซลยังจูนเลยนะฮะ ก็คันนี้จะลงมาให้ดูคร่าวๆนะ ตอนเร่งประมาณนี้นะฮะ หลังจากเราจูนเสร็จไปแล้วนะครับ จริงๆการใช้รถเนี่ย เราก็ต้องคำนึงหลายอย่างนะ อย่างคันนี้เขาบอกเน้นแช่ยาวนะฮะ step ในการทำรถก็คือผมก็แนะนำไปท่อกองกล่องอะไรเงี้ย ก็ขับสนุกละ คันนี้ใช้ลงใต้ด้วย เขาบอกว่ากดแช่ยาวๆเยอะๆ ผมเลยบอกว่าอย่าไปทำเครื่องเยอะ เพราะว่าถ้าเราเน้นแบบ top speed ยาวๆความสึกหรอรถมันเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราจะเน้นให้รถใช้งานเหนียวๆเนี่ย ก็ไล่ข้างแบบอย่างเงี้ย โดยไม่โดยไม่ยุ่งกับเครื่องนะ โดยยังไม่ต้องมี cam ไม่มีกำลังอัด ไม่ต้องเซ็ตเทอร์โบนะฮะ เนี่ยใช้ประมาณเนี้ย พอสักชุดหนึ่งกองแผ่นแล้วก็จูน ECU ให้มัน match ๆเนี่ย แล้วก็เลือกใช้น้ำมันเชื้อเพลิงให้มันดีๆนะฮะ อย่างเช่นเออใช้ อี ยี่สิบ หรือ อี แปดสิบห้า นะฮะ มันก็แรงแล้ว ก็สนใจนะฮะ ลูกค้าที่อยากจะจูน ECU กับ อาร์ ท่อซิ่งทุกรุ่นนะ มาที่ผมได้เลยจบแน่นอนอย่างคันนี้อยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ วิ่งจูนนะจ๊ะ ขอบคุณครับ